เลยนั่นแหละเออกัดกัดเข้าไปกัดเข้าไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวค่ะมันเป็นฟักทองมีประโยชน์ค่ะ
เออพอแล้วลูก
อ่า เออกัดเข้าไปอืม เออ
ขอที่สปาเกตตี้
อะไรอดทนอดทนอดค่ะไม่ต้องเช็ดค่ะไม่ต้องเช็ด
กินไปเลยลูกเคี้ยวเคี้ยวก็กลืน
กัดเข้าไป
เคี้ยวไปเลยลูก
อืม
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับพี่ออมเล็ตจากช่อง Omelet Kids Club นะครับวันนี้ก็มาฉลองมื้อแรกของ8ขวบเลยแล้วกันนะ เมนูที่ออมเล็ตต้องกินตอน8ขวบคือ ผักนะครับมันมีผักอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันร้านนี้ด้วยนะไปลุยเลยไปน้องเฌอเบ็ทก็ต้องกินด้วยนะเราจะบังคับเด็กๆกินผักนะครับ
โอเคกินได้แต่อยู่ในรถใช่ไหม
ต้องกินทุกอย่างนะนี่ร้านนี้เขาจะเป็นร้านที่แบบว่าขายพวกอาหารเมนูผักนะเราจะสั่งผักมาให้เด็กๆกินกันนะ ดูว่าออมเล็ตจะกินผักได้หรือเปล่าครับซึ่งผักที่นี่คือแบบว่าเยอะมากนะครับมีผักหลายอย่างที่น่ากินแล้วเราไปหาที่นั่งก่อนนะครับอ่ะเด็กๆหยิบเลย
เอาเลยนะ
โหแม่โอ เปิดเมนูมาภาพแรกก็เจอสวนผักแล้ว แล้วอย่างนี้ออมเล็ตเขาจะกินอะไรได้อะแม่โอ
กินได้ทุกอย่างแหละค่ะพ่อเอ็ม
เด็กๆเขาชอบกินอะไรรู้ไหม
กินอะไรคะ
เขาเรียกว่า fish and chips แล้วเขาก็จะมีแถมผักเราสั่งเมนูให้เด็กๆกินไหม โอเคนะ
ได้
ออมเล็ต ออมเล็ตเริ่มคิ้วขมวดแล้วนะครับออมเล็ตเป็นเด็กที่ไม่ชอบกินผักใช่ไหมแต่วันนี้ออมเล็ตจะกินโชว์นะครับผม
อะไรอ่ะ
มันก็มีผักหลายอย่างเลยแหละเดี๋ยวจะสั่งมาให้ตอนนี้เราให้ทุกคนเขาดูเมนูกันไปก่อนนะครับ นะทำเป็นเลือกไปก่อนให้ทำกินผักมันจะฮาตอนกินผักหน่อยเพื่อนๆฝากกดไลค์กันเลยครับเดี๋ยวคอยดูนะว่าการกินผักของเด็กๆจะเป็นยังไงนะครับผม นี่คาโบนาร่าของน้องเฌอเบ็ทครับนี่อันนี้แหละของออมเล็ต มาแล้วครับ fish and chips นะครับนี่ของเด็กๆนี่เดี๋ยวเราจะให้กินผักนะครับ ให้เด็กๆกินมันฝรั่งสดกันก่อนนะครับ
แม่ขอชิมหน่อยนะ
นี่จิ้มซอสมะเขือเทศนี่อร่อยมากเลยนะ นี่มันฝรั่งสด นี่มันฝรั่งสด
อร่อยค่ะ
อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายอย่างนั้นเนี่ย เหมือนเฟรนช์ฟรายไหมออมเล็ต
เค็มๆเหมือน
เดี๋ยว เราทำการป้อนผักเด็กกันดีกว่านะ ชิ้นแรกเอาจากง่ายๆก่อนนะครับนี่คือฟักทองนะครับนี่ ฟักทองนี่กินง่ายนะแม่อุ๊นะ อ่ะใครก่อนใครก่อน ใครก่อนออมเล็ตเป็นพี่อ่ะงับไปก่อนกินได้ทั้งเปลือกไม่ต้องจับ
เลยแม่อูด้วย
สปาเกตตี้
อาปากกว้างๆแล้วงับไป
ตอนนี้มันมีอะไร
กินได้หมดเลยค่ะทุกอย่าง
กินได้ลูกกินได้หมดเลย
อาปาก
เอาแค่
ออมเล็ต8 ขวบแล้วกัดเลยนั่นแหละกัดเข้าไปกัดเข้าไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวค่ะมันเป็นฟักทองมีประโยชน์ค่ะ
หนูจะกินอันนี้ไอชอบ
อ่ะ กัดเข้าไปถึงนี่กัดเข้าไปเยอะๆเร็วๆชิมดู ดู
มันมาก
มาขอบ้างขอบ้าง
เนี่ย นิดเดียวอื้อหือเพราะมันกินหมดเลย
มันมากอร่อย
ใช่มันมันมาก
แตงกวา
โอ้ น่าจริงเหรอ
ฮะ
มีผักหน่อยนึง
แตงกวาเหมือนในข้าวมันไก่อ่ะอันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะ
อ้าว
ใส่เข้าไปเก่งเก่ง
ทำไมมา
กินแตงกวา ไม่เอาไม่ต้องให้น้องกินไม่ต้องให้น้องกินไม่เอาไม่เอาไม่ต้องให้น้องกินแล้วให้ออมเล็ตกินคนเดียวออมเล็ต8 ขวบแล้วเลยเก่ง
กินได้ทุกอย่าง
จิ้มได้จิ้มอย่าง
อืมได้ลูก
อันนี้อร่อยน้ำสลัดออมเล็ตต้องลอง
น้องเออพอแล้วลูก
กัดเข้าไป เออ
ขอที่สปาเกตตี้
ไปอดทนอดทนอดทน
อดทนลูกอดทนกลืน
อดทน
ออมเล็ตอม
เคี้ยวเคี้ยวผักมีประโยชน์
อร่อยยำจิ้มมาก
อร่อย ออมเล็ตออมเล็ตกินผักกาดขาวนะครับอ่ะ ออมเล็ตกำลังจะเก่งแล้วน้องเฌอเบ็ทไม่ต้องค่ะไม่ต้องกินค่ะไม่กินก็ไม่ต้องกินค่ะไม่ต้องกินเลยให้พี่ออมเล็ตเขากินคนเดียวอ่ะ
ไม่ต้องกินค่ะลูก ไม่ต้องกิน
ออมเล็ตเร็ว3 2 1นี่ครับเพื่อนๆต้องกินผักตามพี่ออมเล็ตด้วยนะ นี่ต่อไปอันนี้ดีกว่าแม่อุเขาเรียกว่าอะไรแม่อุ
แครอท
ไม่แครอท
baby carrot นะเป็นแครอทจิ๋วนะ อ่ะออมเล็ตกัดไปครึ่งนึง
ผักเลย
กรอบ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 หนึ่ง
กลืนก่อนกลืนก่อน
เคี้ยวให้หมด
อ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
แต่มันผสมกันไม่อร่อย
จิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน อันนี้นะครับอันนี้คือ baby carrot นะเอาเลยเร็วครึ่งนึง หวานหวานเลย นี่ baby carrot กัด baby carrot เป็นไงบ้าง
ทำไมมันบอกว่าอีเบบี้แครอท
เป็นแครอทเล็กลองไหม baby carrot ตอนเด็กกินนะแครอทนี่ชอบมากตอนนี้ไม่เอาอะไรเลย
คลุกให้แล้วค่ะ
อันนี้คือสปาเกตตี้นะครับเราจะกินกันเองนะน้องเฌอเบ็ทจะอดกินแล้วเนี่ย อ่ะออมเล็ตลองกิน fish and chips สิจิ้มซอสมะเขือเทศสินี่กินนี่กินนี่ กิน fish and chips หน่อยเหรอ โอ้ fish and chips กัดเลย ไหนขอดูเนื้อปลาหน่อยโอ้โห อร่อยไหม fish and chips อร่อยไหม พ่อเอ็มขออันสุดท้ายนะที่พ่อเอ็มจะให้ออมเล็ตกินคือมะเขือเทศสีดานะมะเขือเทศลูกเล็ก อันเนี้ยอันสุดท้ายมันก็เหมือนซอสมะเขือเทศแหละลูกเคี้ยวๆกลืนไปนะอ่ะลองดูพี่ออมเล็ตด่านสุดท้ายแล้ว
กินเกินไปเลยลูก
พี่ออมเล็ตต้องทำได้นะพี่ออมเล็ต8 ขวบแล้วนะ
น้องยังไม่เห็นทำ
น้องอ่อนน้องอ่อนมากพี่ออมเล็
ต้องออกได้
น้ำไม่ให้ดูโทรศัพท์
ตเก่ง ไม่ให้แล้วเดี๋ยวไม่ให้ดูแล้ว
กี่วัน
ไม่ให้ดู5 วันเลยอ่ะ พี่ออมเล็ตหยิบเลยมะเขือเทศ อ่ะไม่ต้องเช็ดค่ะไม่ต้องเช็ด
กินไปเลยลูกเคี้ยวเคี้ยวก็เกิน
กัดเข้าไป
เคี้ยวไปเลยลูก
<laughs> เคี้ยวทีเดียวเคี้ยวทีเดียว
เคี้ยวไปเลยลูก
เข้าไป เนี่ยอันนี้คือการไม่ได้บังคับนะไม่รู้แบบมันคือจุดเริ่มต้นที่เด็กควรจะมีนะเพราะว่ามันบำรุงอะไรบ้างอะแม่ผิวพรรณ
ใช่ ผิวพรรณสมองดีค่ะ
สมอง กินผักเนาะ ดีนะอ่ะออมเล็ตปล่อยให้ออมเล็ตกินตามใจชอบเลยนะครับส่วนน้องเฌอเบ็ทก็อ่อนดอยมากนะ
ใช่
เป็นไงกินผักวันนี้รู้สึกยังไงบ้างยากไหม ยากแต่วันหลังให้กินจะกินอีกไหม ก็ค่อยๆฝึกกินได้ไหม สัญญาก่อนว่าจะฝึกกินผัก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มกับแม่โอไปละนี่ไม่ใช่การบังคับนะไม่ต้องดราม่านี่คือการสอนลูกกินผักเข้าใจไหมครับ you know FC ห้ามดราม่าพ่อเอ็มนะ ทำไปก็เพื่อเขาจะได้มีสุขภาพที่ดีและฝึกกินผักในอนาคตนะครับคลิปนี้ไปละเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ต เก่งมากนะวันนี้ถือว่าเก่งมากเลย8 ขวบแล้วเก่งอ่อน
น้องไม่เก่ง
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนดอยเฮ้ย
อ้อยเหนื่อย
อ่อนดอยเฮ้ย
อ้อยเหนื่อย